ขงเบ้งเล็งบอลสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ และขอทักทายผู้ที่เพิ่งเข้ามาติดตามใหม่ทุกคนครับ ไปลุยโปรแกรมฟุตบอลวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คืนนี้ทั้ง หก คู่เน้นไปทางพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ นี่คือเกมสุดท้ายของพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ครับ ลงเตะเวลาเดียวกัน สี่ ทุ่มพร้อมกัน สิบ คู่ และเราคัด หก คู่มาฝากกันเช่นเคยครับ ไปลุยคู่แรกครับ แชมป์พรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้อย่างลิเวอร์พูลเปิดบ้านพบกับคริสตัลพาเลซลิเวอร์พูลปีนี้จบอันดับหนึ่งครับ ได้แชมป์เรียบร้อย ส่วนทางคริสตัลพาเลซครับ ปีนี้ยังอยู่อันดับ สิบสอง อยู่กลางตารางครับ หมดลุ้นทุกอย่างเรียบร้อย มาดู head to head คู่นี้ครับ ที่เคยเจอกันมาใน ห้า เกมหลังสุด หงแดงเหนือกว่าเล็กน้อย ชนะไป สอง ครั้ง คริสตัลพาเลซชนะ หนึ่ง ครั้ง และเสมอกันไป สอง ครั้ง มาเช็คฟอร์ม ห้า เกมหลังสุดของทั้งคู่ครับลิเวอร์พูลชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง เกม เกมล่าสุดไปเยือนไบรตันเอนโฮฟอัลเบียนครับ แพ้กลับมา สาม ประตูต่อ สอง ส่วนทางฝั่งคริสตัลพาเลซครับ ห้า เกมหลังสุดฟอร์มค่อนข้างสวย ชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง ไม่แพ้ใคร เกมล่าสุดครับ เปิดบ้านเอาชนะวูฟแฮมตัน สี่ ประตูต่อ สอง ความพร้อมคืนนี้ครับทางฝั่งลิเวอร์พูลครับขาดผู้เล่น สอง รายครับมีปัญหาอาการบาดเจ็บ ตัวหลักคืนนี้ประตูเป็นพ่อหมีครับอลิซองเบเกอร์แนวรับมีแอนดรูโรเบอร์สัน ฟันไดโกนาเต้ คอนเนอร์แบดลีย์แดนกลางมีเคอร์ติสโจน ไรอันกราเฟนแบกแนวรุกเป็นโมฮัมเหม็ดซาร่า โดมินิกโซบอสไลโคดี้กักโป และหน้าเป้าเป็นหลุยส์ดิอาสครับ ส่วนทางด้านฝั่งคริสตัลพาเลซครับ เกมนี้ก็มีผู้เล่นบาดเจ็บอยู่ สอง ราย คาดการตัวหลักคืนนี้ประตูเป็นดีนแฮนเดอร์สันแนวรับมีคริสริชาร์ด แม็กแซงราครัว เจฟเฟอร์สันเลอมา เดนิเอลมุนยอส แดนกลางมีไดจิคามาดะ วิลฮิวช์ทาริกมิเชล อิสมาลาซา อิสบิลซี่เอเซ่ และหน้าเป้าเป็นชองฟิลิป มาเตต้าครับ คาดการเกมคู่นี้ครับ เงื่อนไขเปิดให้ทางเจ้าบ้านลิเวอร์พูลครับ เหนือกว่าที่ หนึ่งจุดสองห้า เกมฉลองแชมป์ในบ้านครับ ถึงลิเวอร์พูลจะได้แชมป์ไปแล้ว แต่เกมนี้เหล่าบรรดาเดอะค็อปต้องการฉลองแชมป์ที่แอนฟิลด์ครับ ซึ่งทางอาร์เนอร์สล็อตและบรรดานักเตะต่างรู้ดี เกมนี้มองว่าทางฝั่งเจ้าบ้านลิเวอร์พูลน่าจะกลับมาเดินเครื่องเต็มตัวอีกครั้งครับ เพราะหลังจากที่คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ฟอร์มค่อนข้างหลุดไปพอสมควร ส่วนฝั่งพาเลซเองปีนี้ก็ได้หนึ่งแชมป์ครับ เป็นแชมป์ เอฟ เอ ครับ และฟอร์มพักหลังค่อนข้างดีด้วย เกมนี้มองว่าเงื่อนไขยังดูแพงไปครับ หงแดงคงจะชนะได้แต่คงเบียดเบียดเท่านั้น คู่นี้ขงเบ้งขอเลงคริสตัลพาเลซปราสาทเรือนแก้วแคล้วคลาด คู่ที่ สอง ครับไปดูเกมคู่ระหว่างนักบุญเซาท์แฮมป์ตันเปิดสนามเซนต์แมรี่พบกับปืนใหญ่อาร์เซนอลสำหรับทีมเจ้าบ้านนักบุญ ปีนี้จบอันดับ ยี่สิบ แน่นอนแล้ว ส่วนทางด้านอาร์เซนอลถ้าเกมนี้เก็บ หนึ่ง แต้มได้ก็การันตีที่ สอง ทันที ไปดู head to head คู่นี้ครับที่เคยเจอกันมาใน ห้า ครั้งหลังสุดอาร์เซนอลดูดีกว่าเล็กน้อยชนะ สอง ครั้งเซาท์แฮมป์ตันชนะ หนึ่ง ครั้งและเสมอกันไป สอง ครั้ง ไปดูฟอร์ม ห้า เกมหลังสุดของทั้งคู่ครับ ห้า เกมของเซาท์แฮมป์ตันเสมอ สอง แพ้ สาม เกม เกมล่าสุดครับบุกไปแพ้เอเวอร์ตัน สอง ประตูต่อ ศูนย์ ส่วนฝั่งอาร์เซนอลครับ ห้า เกมหลังสุดชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ สาม เกม เกมล่าสุดครับเปิดบ้านเอาชนะนิวคาสเซิลยูไนเต็ดไปได้ หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ ความพร้อมเกมคืนนี้เจ้าบ้านยังขาดนักเตะอยู่ สาม รายครับที่ยังคงมีปัญหาอาการบาดเจ็บ ส่วนตัวหลักคืนนี้ครับประตูเป็นอารอนแรมสเดลได้ลงเจอทีมเก่าแนวรับมีสุกาวาระ แจ็คสตีเฟน นาธานวูด เจมส์รีแดนกลางมีมาธิอุสเฟอร์นันเดส เวลลิงตัน ฟลินดาว วิลเลียมสมอลโบน รอดสจวตและกองหน้าเป็นคามาดีนซูเลมาน่าครับ ส่วนทางฝั่งอาร์เซนอลครับยังคงมีตัวเจ็บเยอะเช่นเคย ตัวเจ็บรวมแล้วกว่า หก รายครับ รวมถึงต้องเสียมิเกลเมริโน ที่ยังไม่พ้นโทษแบนครับจากการได้ใบแดง ตัวหลักคืนนี้ประตูเป็นดาบิดรายานะครับมีเบนไวท์จาคอบคิวิออริคาโดคาลาฟิโอรีไมลูอิสเกลี่แดนกลางมีมาตินโอเดนการ์ดโทมัสปาเตเดคันไรส์สามตัวรุกเป็นบุกโยซากากราเบียลมาตินาลีและฮาเลโดทอสซาครับคาดการเกมคู่นี้ครับเงื่อนไขเปิดให้ทางทีมเยือนครับอาร์เซนอลบุกมาเหนือกว่าที่ หนึ่งจุดห้า มองว่าเงื่อนไขเปิดมาค่อนข้างแพงไปครับเพราะพักหลังๆอาร์เซนอลไม่ได้เป็นทีมที่ยิงคู่แข่งขาดรวมถึงนี่เป็นเกมส่งท้ายในพรีเมียร์ลีกของเซาท์แฮมป์ตันครับน่าจะอยากทำผลงานที่ดีที่สุดต่อหน้าแฟนๆเพื่อแสดงความขอบคุณในเกมส่งท้ายคู่นี้ลุ้นเชียร์ไปทางเจ้าบ้านได้ครับมองว่าทีมเยือนน่าจะยิงไม่ขาดขงเบ้งขอเล็งเซาท์แฮมป์ตันนักบุญลุ้นสบาย คู่ที่ สาม ครับไปกันที่คราเวนคอตเทจคู่ของเจ้าบ้านฟูแล่มเปิดสนามรับการมาเยือนของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ปัจจุบันฟูแล่มอยู่อันดับที่ สิบ ครับส่วนทางแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่อันดับที่ สาม สถานการณ์ในการไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลหน้าของซิตี้ยังคงไม่ปลอดภัยครับยังคงโดนแซงได้ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเกมนี้พวกเขาต้องเน้นที่ สาม แต้มครับไปดู head to head คู่นี้ครับที่เคยเจอกันมาใน ห้า ครั้งหลังสุด ห้า เกมหลังสุดที่เจอกันเป็นซิตี้ครับที่เหนือกว่าบานเบอร์ชนะได้ทั้งหมด ห้า ครั้งเช็คฟอร์ม ห้า เกมหลังสุดของทั้งคู่ครับเจ้าบ้านฟูแล่มชนะ สอง แพ้ สาม เกม เกมล่าสุดครับออกไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดชนะกลับมา สอง ประตูต่อ สาม ส่วนทางฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ ห้า เกมหลังสุดชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง เกม เกมล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะบอร์นมัธ สาม ประตูต่อ หนึ่ง ความพร้อมคืนนี้ครับทางฝั่งเจ้าบ้านฟูแล่มครับยังคงขาดนักเตะ สาม รายที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บ ตัวหลักคืนนี้ประตูเป็นแบร์เลโนแนวรับมีแอนโทนีโรบินสัน เควินบัสซี่ โจฮาคิมแอนเดอร์สัน เคนนี่เตเต้แดนกลางมีเซนเดอร์เบิร์ก ซาซาลูคิช ตัวรุกเป็นอเล็กซ์อีโวบี้ แฮร์รี่วิลสัน อดามาตราโอเล่ และหน้าเป้าเป็นราอูคิมิเนสครับ ส่วนทางฝั่งทีมเยือนซิตี้ครับ เกมนี้ขาดผู้เล่นตัวหลัก สาม รายครับ ยังมีปัญหาการบาดเจ็บ รวมถึงยังจะไม่มีโควาซิชครับที่ติดโทษแบนจากการได้รับใบแดง ส่วนตัวหลักเกมคืนนี้ครับประตูเป็นเอเดซองแนวรับมีมาเทอุสนูเนส รูเบนดิอาส มานูเอล อาคันจี จัสโก คาริโอ แดนกลางมีนิโก้ กอนซาเลส อินคาย กูโดกัน สามตัวรุกครับเบรโต ซินวา เควิน เดบรอย โอมามามุช และหน้าเป้าเป็นเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์ครับ คาดการเกมคู่นี้ครับ เงื่อนไขเปิดให้ทางทีมเยือนครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้บุกมาเหนือกว่าที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า สำหรับคู่นี้ซิตี้มักจะมีสถิติค่อนข้างดีเมื่อเจอกับฟูลแลมและมักจะทำประตูได้เป็นกอบเป็นกำ และด้วยสถานการณ์ของซิตี้ที่ต้องคว้า สาม แต้มเท่านั้น เพื่อการันตีการไปเล่น ยู ซี แอล ในฤดูกาลหน้า มองว่าเกมนี้น่าจะเดินเครื่องเต็มที่ครับ ทางฟูลแลมเองก็ไม่มีแรงจูงใจให้ต้องต่อสู้อะไรมากมาย คู่นี้ขงเบ้งขอเล็งแมนเชสเตอร์ซิตี้เรือใบใส่ไม่ยั้ง คู่ที่ สี่ ครับไปดูคู่ของเจ้าบ้านสาริกาดงนิวคาสเซิลเปิดสนามเซนต์เจมส์พาร์ครับการมาเยือนของทอฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันสำหรับอันดับปัจจุบันของทั้งคู่ครับเจ้าบ้านนิวคาสเซิลอยู่อันดับที่ สี่ มีอยู่ หกสิบหก แต้ม ส่วนทางเอเวอร์ตันครับอยู่อันดับ สิบสาม มีอยู่ สี่สิบห้า แต้มนิวคาสเซิลสถานการณ์คล้ายๆกับแมนซิตี้ครับเกมนี้ต้อง สาม แต้มเท่านั้น ถ้าจะการันตีไปเล่น ยู ซี แอล ในฤดูกาลหน้า เพราะมีทีมอย่างวิลล่าและฟอเรสต์รอเสียบอยู่ ไปดู Head to Head คู่นี้ครับที่เคยเจอกันมาใน ห้า ครั้งหลังสุด เป็นทางนิวคาสเซิลทำได้ดีกว่าเล็กน้อยครับชนะไป สอง ครั้งเอเวอร์ตันชนะ หนึ่ง ครั้งและเสมอกันไป สอง ครั้ง เช็คฟอร์ม ห้า เกมหลังสุดของทั้งคู่ครับเจ้าบ้านนิวคาสเซิลชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง เกม เกมล่าสุดครับไปเยือนอาร์เซนอลครับแพ้กลับมา ศูนย์ประตูต่อ หนึ่ง ส่วนทางด้านเอเวอร์ตันครับ ห้า เกมหลังสุดชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง เกม เกมล่าสุดครับเปิดบ้านเอาชนะเซาท์แฮมป์ตันไปได้ สอง ประตูต่อ ศู นย์ ความพร้อมคืนนี้ครับเจ้าบ้านไม่มีตัวหลัก สาม รายครับ รวมถึงต้องเช็คฟิตอเล็กซานเดอร์อีซักครับว่าเกมนี้จะพร้อมไหม ส่วนตัวหลักคืนนี้ครับประตูเป็นนิกโป๊ปแนวรับมีจาคอบเมอร์ฟี่ แดนเบิร์น สตีเวนบอตแมน ฟาเบนแชร์ ลิฟลาเมนโต แดนกลางมีซันโดโตนาลีบรูโน่กิมาไรส์ฮาวิบาน แอนโทนีการ์ดอน และกองหน้าเป็นคาลัมวิลสันครับ ส่วนทางฝั่งเอเวอร์ตันครับ เกมนี้ขาดผู้เล่นตัวหลัก สาม ราย ส่วนตัวหลักคืนนี้ครับประตูเป็นจอร์แดนพิกฟอร์ดแนวรับมีแอชลีย์ยัง เดรกโอไบอัน ไมเคิลคีน วิทาลี ไมโกเลนโก แดนกลางมีเจมส์การ์เนอร์ อิดิซ่ากานาเก สามตัวรุกเป็นดไวท์แม็กนิล อับดุลลาดูกูเร่ อิลมันเอ็นดีไอและกองหน้าเป็นเบโต้ครับ คาดการณ์เกมนี้ครับเงื่อนไขทางนิวคาสเซิลครับเหนือกว่าที่ หนึ่งจุดสองห้า เงื่อนไขดูเบียดมากๆครับสำหรับใครที่เชียร์ฝั่งนิวคาสเซิลเพราะเนื่องด้วยจากที่บอกไปครับสถานการณ์ของนิวคาสเซิลในการไปเล่น ยู ซี แอล ยังไม่แน่นอน แต่ยังมองว่ามีจุดได้เปรียบอยู่บ้างครับ นั่นคือการได้ลงเล่นในบ้าน และการที่ทีมเยือนอย่างเอเวอร์ตันขาดผู้เล่นตัวหลัก สอง รายอย่างเจอรัดเบนเบตและเจมส์ทาคอฟสกี้น่าจะทำให้เกมรุกเจ้าบ้านเล่นง่ายขึ้นครับสำหรับคู่นี้ขงเบ้งขอเล็งนิวคาสเซิลสาลิกาดงลงเป็นยิง คู่ที่ ห้า ครับไปดูเกมระหว่างเจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์เปิดสนามซิตี้กราวด์รับการมาเยือนของสิงโตน้ำเงินครามเชลซีสำหรับคู่นี้น่าจะสนุกที่สุดครับเพราะต้องมาแย่งชิงพื้นที่ ยู ซี แอล กันเองเจ้าบ้านฟอเรสต์ปัจจุบันอยู่อันดับที่ เจ็ด ครับส่วนทางทีมเยือนเชลซีอยู่อันดับที่ ห้า ครับมีแต้มห่างกันอยู่ หนึ่ง แต้มสำหรับ Head to Head ของคู่นี้ครับเจอกันมาใน ห้า ครั้งหลังสุดผลงานค่อนข้างสูสีครับผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะคนละ หนึ่ง ครั้งและเสมอกันไป สาม ครั้งไปดูฟอร์ม ห้า เกมหลังสุดของทั้งคู่ครับเจ้าบ้านฟอเรสต์ชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ สอง เกมเกมล่าสุดครับไปเยือนเวสต์แฮมครับชนะกลับมา หนึ่ง ประตูต่อ สอง ส่วนฝั่งเชลซีครับ ห้า เกมหลังสุดชนะ สี่ แพ้ หนึ่ง เกมเกมล่าสุดครับเปิดบ้านชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ ความพร้อมคืนนี้ครับเจ้าบ้านขาดตัวหลัก สอง ราย ส่วนตัวหลักคืนนี้ประตูเป็นแมตต์เซลแนวรับมีเนโควิลเลียม มูริโล นิโคล่ามิเลนโควิช โอลาไอนาแดนกลางมีเอเลียตแอนเดอร์สัน อิบราฮิมซากาเร่ นิโคลัสโดมิงเกส ตัวรุกเป็นมอร์แกนกิฟไวส์ แอนโทนีเอลังกาและหน้าเป้าเป็นคริสวูดครับส่วนทางฝั่งเชลซีครับเกมนี้ขาดผู้เล่นตัวหลัก สาม รายที่ยังคงมีปัญหาอาการบาดเจ็บและต้องเสียนิโคลัสแจ็กสันอยู่ครับเพราะติดโทษแบนจากการได้ใบแดง ตัวหลักคืนนี้ของเชลซีครับประตูเป็นโรเบิร์ตซานเชสแนวรับมีไคเซโด โตซินอาดาราบิโอโย เลวายโควิล มาร์คูคูเรยาแดนกลางมีลาเวีย เอนโซฟอร์นันเดสสามตัวรุกเป็นโนนี่มาดูไอเก้ โคพาเมอร์ จดอนซันโชและหน้าเป้าเป็นเปโดเนโตครับคาดการเกมนี้ครับเงื่อนไขทางเชลซีครับบุกมาเหนือกว่าที่ ศูนย์จุดสองห้า ฟอเรสต์ฟอร์มแผ่วลงไปครับหลังจากที่ฟอร์มฮอตมาในช่วงแรกๆของต้นฤดูกาลส่วนทางเชลซีครับพักหลังฟอร์มดีขึ้นผิดหูผิดตาโดยเฉพาะผู้เล่นอย่างโคพาเมอร์ครับที่กลับมาฟอร์มดีอีกครั้งทำให้มองว่าเกมนี้เชลซีมีสิทธิ์เบียดเอาชนะและเก็บ สาม แต้มไปได้ครับคู่นี้ขงเบ้งขอเล็งเชลซีสิงโตน้ำเงินครามงามหยด คู่ปิดท้ายครับเป็นคู่ของเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดพบกับสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าสำหรับคู่นี้ครับแอสตันวิลล่าต้องการ สาม แต้มมากๆเพราะต้องการเข้าไปในพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเช่นกันส่วนทางเจ้าบ้านครับปีนี้กำลังแตกสลายทีมไม่รู้จะไปทางไหนต่อปัญหาในทีมก็เพียบยังมองว่าคู่นี้วิลล่ายังดูเหนือกว่าครับถึงแม้แมนยูจะเล่นในบ้านก็ตามคาดการณ์เกมคู่นี้ครับเงื่อนไขทางแอสตันวิลล่าครับบุกมาเหนือกว่าที่ ศูนย์จุดห้า เกมรุกปีศาจแดงไม่มีอะไรครับคงไม่มีอะไรจะไปยิงเขาส่วนทางวิลล่าเกมนี้ต้องเน้นที่สามแต้มเท่านั้นความมุ่งมั่นต่างกันครับคู่นี้ของเบ้งของเล็งไปทางแอสตันวิลล่าสิงห์ผงาดฟาดเรียบและนี่คือหกคู่หกทีมประจำวันนี้ครับที่เรามาวิเคราะห์กันหน้าช่องคิดเห็นกันแบบไหนคอมเมนต์พูดคุยกันเข้ามาได้และไปลุยไปตามกันต่อกันได้ที่ เอ็น วาย สองศูนย์สองสี่ มีแอดนำหน้าเข้าไปลุ้นไปรับกิจกรรมดีๆครับรวมถึงมีคู่อื่นๆที่น่าสนใจให้ไปลุยไปตามกันต่อฝากทุกคนกด subscribe กดหัวใจกดติดตามไว้ครับจะได้ไม่พลาดการเจอกันในครั้งถัดไปแล้วพบกันใหม่กับขงเบ้งเล็งบอล